สวัสดีครับผมอยู่อีสานบ้านๆครับ มื้อนี้นะครับกะ นะครับพามานะครับใส่เบ็ดกับบ่าวบอลครับผม ไปย่างย่าง นะครับลองถ้าติดตามเบิ่งครับแต่ว่าตอนใส่อาจจะบ่ได้เอ๊ะ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับแต่ว่าสิถ่ายตอนยามสู่เบิ่งครับผม ไปครับผม ครับผมตอนนี้นะครับก็ใส่เบ็ด เสร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เบิดหม้องใส่แล้วครับ เพราะเบ็ดลงมาหลายโพด นะครับ มาครับยามกลับคืนวันนี้กับบ่าวบอล ไปครับ เสียงกบเสียงเขียด โอ้แม่งหลายเว้ย ใส่แล้วแล้วยามคืนได้เลยครับ กะไว้ จั่งสิไปใส่ทางพู้นนำ ครับลองท่าเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ อึอึ เฮ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ นี่เป็นไดเป็นได โอ้ฝีมือครับบ่าวบอลบ่าวบอลมื้อนี้
อื่น
กินเลิกกันหมดละ บ่เลิกดอกครับ
โอ้มันหลุด
โอ้ปลาเค็งครับปลาเค็ง
สายเราคือหลุดวะ
หึ
สายเราหลุดดวง
รูดแล้วหัวตะยากใหม่เด้ บ่ทันได้แน่นปานใด
กินเลยครับ
บ่เลิกดอก เห็นดวงบ่เดี๋ยวนี้
เห็นหน่อยเดียว
เบิ่ง
มันหลุดได้
โอ้ตายปลาเค็ง ตัวแรกครับปลาเค็งน้อยครับ ได้คือเอาคือเก่าครับ อ่ะเสียบเหยื่อเสียบเหยื่อ เหยื่อเขียดไว้ถ้าใส่ตอนสิขึ้นครับผม ไต่มานำอยู่
อืม พลอยไว้ขี้เดียด
ขี้ไก่เดือนอันนี้มันต้องพลอยดอก นี่ครับเซียนเบ็ดหมูครับบ่าวบอล วางปลาไหลพู้นเด้เพิ่น อ่ะ ยาวไปยาวไปอันนี้ใส่เสร็จแล้วยาง ย่างกลับไปซื้อเด้อครับนี่ เหลือวะ เหลือเหลือเหลือ
กุ้ง <chuckles>
เดี๋ยวป่ะยกมันป่ะ ปะชู โอ้หลอนหลอนหลอน อืมโอ้แมงลายไป
ขี้เดียนตัวใหญ่
<laughs> มันปานนั้นละ ซุปตัวใหญ่ป่ะ
อืม ไปที่หัก
อ่าเรียบร้อยครับถาเบื้องหลังต่อไปครับผมบาท
มาก จะได้
ติดปะ หลอนหลอนหลอน มาครับ มาครับปลานี่ ได้อีกแล้ว เฮ้ย โอ
หยังวะ
้
โอ้ ใส่ปลาเค็งในฮอดปลานิล
เอาอยู่ป่ะตัวน้อยแท้
ปล่อย
ปล่อยขึ้น วันนี้ปลานิลเราไม่เอา เราเอาปลาไหล โอ้มานี่ตัวนี่มากับบาวบอลนี่ พูดแล้ว พูดแล้ว
เรียนมันเรียนมาก
เฮ้ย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  โอ้บ่ได้ใส่เกือบ หมักงาเตรียมค่าส่งเลยวะ
กัดจีน
เดี๋ยว หอย
กัดจีน
ปลากระจีนคือ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยพูด
สี่
พูดพูดพูดเห็นบ่พูด เห็นบ่ มันยังเอา
อืม
เอ้าอิหยังมันคือหอยอ่อนตนอยู่ไงนี่
ตัวเรือ
<laughs> ว่านปลาติดเบ็ดเนาะ
อืม
นี่นี่ตึงๆนี่แม่นแท้อีหอย นั่น
งานบ่
โอ้
อิหยังวะ เก่งครับ
เอาเกียงตับกระเสียบครับ เอามันมาเด้อ เอาทางไปนำนี่ มืออ้ายถืออันนี้นำ ไฟบ่พอวะไฟเบิดวะ ก็บ่มีบะลึมบึมบ่ำจักโตสองโตเลยวะ
อืม
หึติดวะ ติดแล้วครับติดแล้ว ลมตม โอ้โห
อันนี้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ใส่เบ็ดปลาเข็งได้ปะ
บอกว่าเสียบเงียไปเค็งวะ จังใดนี่จังใดนี่ อืม
สาวข้างในให้หน้าเลย
มันบืนขึ้นมาเนาะ มันแต่ปลานิลไว้มือบ่าวบอลนี่ ไปครับเบิ่งกันต่อครับผม เอ๊ะ ติดบ่ เอามันมีปลามันลงนึง คิดตัวอีกแล้ว กำลังกอดกันอิงติง เดี๋ยวเห็นบ่ กุ้งปะนะ โอ้ปลากีเดือด โอ้เข้าตาแล้วแม่งวะ เฮ้ยเฮ้ยยกดีๆยกดีๆนี่ค่าทางไว้ค่าทางไว้
นี
เนี่ยครับได้อีกแล้วครับปลาคอปลาคอฝีมือบ่าวบอลครับผม
่
ยอดสุดยอด วันนี้บ่าวบอลลงมือเองครับมื้อนี้ อืมใส่ของใส่ของ
<laughs>
<laughs> งาของมันจะปินแล้ว
พี่บ้าอีหลีว่ะ <laughs>
ปลาพี่บาติดเบ็ด ปิงก็หลายหลายเลยครับ แถวนี้ ไม่ต้องสืบเลย เออใส่ร้อยสูงไว้ นั่นละนั่นละ
เนี่ยมีหอยรัดอยู่ในห้อง
หอยแล้วนี่ ขี้เดียนพูดไว้น้อยพูดไว้
อืด
จักหน่อยพุ่นเนาะจังไร
ไถนาจั่งใด
หล่อนดีแล้ววะ
เสียงตับ
ขี้เดียนก็เบิด
แม่น ได้คือเก่า
ระดับฝีมือแล้วเนาะ
หมด นี่นี่นี่
เฮ้ยตัวนี้หลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปยัง
เฮ้ย
โอ้หันโชว์กล้องด้วย
เฮ้ยอะ
เฮียตัวใหญ่ไหล
<laughs>
กินเลิกอยู่อ่ะ มันกินเลิกที่ปวดให้นั่นดอก ไปแล้วครับ ปลาเฉียงปลาเฉียง
นี่
อืม
โอ้เขาสิเอิ้นว่าใส่เบ็ดปลาเข็ง
จะเกินว่าใส่เบ็ดปลาเข็งติ
อืม บ่แม่นใส่เบ็ดอีหอย
อืมบอกแล้วเสียบเหยื่อกลับทางแล้ว
เดี๋ยวบ่เห็นนะ มันโตน้อยโพด ได้เหมือนเดิม
อย่าใส่ลึกใส่ลึกอีหอยกินเบิดเออนั่นล่ะ
ใส่มัน
เบิดไปอันนี้ก็เหยื่อเขียดเบิดแล้วมั้งเหลือสองหลังสุดท้าย
อืม
สรุปยอดสรุปยอดเปิดคลองเปิดคลองมาครับผมสรุปสรุปยอดครับค่ำคืนนี้นะครับมากับบ่าวบอลอีสานบ้านๆครับนี่ได้ปลาเค็งยักแม่วะได้ปลาเค็งสองสี่หกครับปลาเค็งหกปลาคอหน่อยตัวหนึ่งตัวพ่อกินอีกตัวหนึ่งครับโอ้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอจบคลิป
ตัวนี้เนาะ
ใช่โอ้แม่ใหญ่อยู่ <laughs> ท้องมันไหม
<laughs>
โอ้
สงสัยมันอิ่ม
สงสัยอิ่มขี้กระเดียนครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับตอนมากู้อาจจะบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งครับเพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานตอนเช้าเดี๋ยวให้บ่าวบอลมากู้ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ขอจบจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ